ชีวิตเป็นแบบนี้จริงๆนะโยม เก่งก็ยังพลาด ฉลาดก็ยังพลั้ง ระวังก็ยังผิด เพราะนี่มันคือสัญลักษณ์ของชีวิตจริงๆ เห็นเรือที่โยมเขาประกอบมา นี่เขาคงจะต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควร นะกว่าจะแปะเข้าไปแต่ละชิ้น กว่าจะใส่สลักเข้าไปแต่ละชิ้นเนี่ย นะคงจะต้องระมัดระวังแล้วก็ผิดพลาดมาพอสมควร ชีวิตก็น่าจะแบบนั้นเลยโยม บางทีเห็นบางคน เขาใช้ชีวิตระมัดระวังมากเลย กินอาหารก็ระวัง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่นอนดึก คือเขาใช้ชีวิตแบบระมัดระวังแบบคลีนที่สุด แต่สุดท้ายก็ยังเป็นมะเร็ง พยายามระวังแล้วแต่ก็ยังไม่พ้นที่จะเป็นมะเร็ง ออกกำลังกายทุกวันแต่ก็ยังเป็นเส้นเลือดสมองตีบได้ ในชีวิตระมัดระวังแค่ไหนก็ตามที แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันซ่อนอยู่ในชีวิตเราคือ มันมีวิบากกรรมเก่าด้วยกันทุกคน แต่พยายามระมัดระวังดีแล้ว แต่มันก็มีวิบากกรรมเก่าที่มันจะต้องมีเหตุปัจจัยแทรกซ้อน ทั้งๆที่สร้างเหตุดีในปัจจุบัน แต่ถ้าเขาไม่สร้างเหตุดีในปัจจุบัน มันก็จะยิ่งไปมากกว่านี้อีก แทนที่จะมาเป็นเส้นเลือดสมองแตกในวัยอายุสัก 40-50 ก็อาจจะไปเป็นซะตอน 20 ต้นๆก็ได้ ดังนั้นการที่ระมัดระวังดีก็ดี มันจะยืดเวลาเข้าไปอีก นะการมีสติ นะการไม่พลาดพลั้งบ่อยๆ การตั้งใจใช้ชีวิตมากๆ มันก็อย่างน้อยก็ยังยืดอายุ เพราะเราทำความเข้าใจว่า แน่นอนที่สุด เราทุกคนมีปัจจัยแทรกซ้อนคือกรรมเก่าที่พร้อมจะให้ผลเสมอ แต่ว่าถ้าเราไม่ระมัดระวังเลย บางคนอาจจะใช้คำว่า ก็เห็นออกกำลังกายก็เส้นเลือดสมองแตก เห็นพยายามกินอาหารระมัดระวังเหลือเกินก็ยังไม่พ้นการเป็นมะเร็ง งั้นก็ไม่ต้องไประมัดระวังอะไรเลยสิ ไม่ระมัดระวังไม่แน่อาจจะเป็นเร็วกว่านี้ เดือดร้อนคนอื่นนานไปกว่านี้ 2 ไม่ระมัดระวังก็จะติดนิสัย ติดนิสัยของการไม่ระมัดระวัง นะแล้วก็จะทำให้เกิด นะชีวิตกลายเป็นนิสัยใหม่ที่ไม่ดีไม่ดี แล้วก็ นะส่งผลถึงภพชาติต่อไป ที่มันจะมีผลพวงจากการ ที่ไม่มีสติในปัจจุบันนี้อีก ฉะนั้นก็เป็นข้อคิดสักเล็กน้อย